ลูกชายพิมพ์บ่นหลายวันมากว่าอยากจะกินซูชิไม่รู้นางไปเห็นจากที่ไหนมาทั้งๆที่นางไม่เคยรู้จักซูชิด้วยซ้ำถ้ามาลูกอยากกินแม่ก็จัดให้ได้อยู่แล้วค่ะข้าวที่ทำซูชิวันนี้พิมพ์ก็ใช้ข้าวห่อส้มของตุรกีเลยค่ะหาได้ง่าย ๆ วันนี้ก็จะไปเร็วๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะทำแบบหลายๆหน้าเลยค่ะ จะดูว่าลูกชายจะชอบกินหน้าแบบไหนข้าวพิมพ์ก็หุงสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ พิมพ์ก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปใส่เกลือและก็ใส่น้ำตาลจากนั้นก็เอาข้าวร้อนๆที่หุงสุกใหม่ๆ ลงมาคลุกเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ข้าวเย็นนะคะ เอามาคลุกทั้งๆที่ข้าวยังร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ ข้าวก็จะได้จับตัวกันดี และนี่ก็คือตัวต้นเรื่องที่อยากจะกินซูชิในวันนี้นะคะ เดินวนอยู่ในครัวเป็นร้อยๆรอบไม่ไปไหนเลย ไม่ต้องเป็นห่วงเลยลูกวันนี้แม่จัดให้แบบสมใจอยากเลยครับ
ขอบคุณครับแม่
ลูกพิมเป็นคนที่แพ้เสียงในหัวตลอดเวลาลูกอยากจะกินอะไรก็จะรีบจัดให้ทันทีเลยค่ะเพราะถ้าไปซื้อเขาก็ได้กินแค่นิดเดียวแล้วก็แถมราคาแพงด้วยแล้วก็ไม่อิ่มด้วยค่ะ ทุกคนสังเกตดูพิมพ์ไม่มีแผ่นม้วนซูชินะ พิมพ์ใช้แผ่นรองจานมาทำแทน โอ้โห ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริง ๆ วันนี้พิมพ์ใช้สาหร่าย 5 แผ่นนะคะ 1ห่อจะมี 5 แผ่นก็เหมาะสำหรับกินแบบ 1 ครอบครัวเลยค่ะ พิมพ์ลองทำหน้าผักรวมให้ลูกชายใส่อะโวคาโดนะคะ ก็มีหน้ากุ้งมีไข่ แล้วก็จะมีทูน่าค่ะ มีปลาแซลมอนเหมือนกันนะคะ แต่เราไม่ใส่เพราะว่าบ้านเราไม่กินดิบค่ะเป็นไงมั่งคะฝีมือการทำซูชิของแม่ซีเจพอได้อยู่หรือเปล่าอันนี้เป็นหน้าผักของลูกชายนะ ส่วนขิงดองหวานอันนี้พิมพ์ก็ทำไว้เองค่ะเรียบร้อยแล้วจัดการแต่งจานเลยใส่วาซาบิลงไป แล้วก็จะมีขิงนะคะ เป็นเครื่องแนมมีผักเป็นแครอทแล้วก็หัวไชเท้าดูใส่ใจมากเลยนะเนี่ย แล้วซูชิถาดใหญ่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีทั้งไส้อะโวคาโดทูน่าหน้ากุ้ง แล้วก็มีหน้าผักเป็นแตงกวานะคะ ตัวนี้จะเป็นไข่หวาน แล้วก็จะมีทูน่าค่ะ อันนี้ทำให้สามี แล้วก็มีผักเคียงกับวาซาบิขิงนะคะ แต่แล้วละครเรื่องนี้ก็มีเรื่องหักมุมเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ลงทุนทำซูชิมาเป็นเวลา 3 ชั่วโมง ให้ลูกชาย หลังจากที่ทำเสร็จลูกชายไม่กินสักคำเลยชิมแล้วบอกรสชาติไม่ได้ไม่ใช่เลย แล้วก็วิ่งหนีไม่กินอีกเลย หลังจากนั้นถาดใหญ่ทั้งหมดนี้มันก็ตกเป็นของแม่โดยปริยายค่ะ เพราะแฟนพิมพ์กินไปแค่ 4 คำหน้าทูน่าเท่านั้นเองเลยว่าการทำซูชิวันนี้กินยาวไปเลยค่ะ 3 วัน โอ้โห ลูก
อันนี้ขิง
Deniz şımarma.
ดองเอง
Koşup durma.
Geliyorum kardeş. Geliyorum kardeş.
เต็มถาดเลย
Bak döveceğim.
ทำให้เสร็จแล้วก็ไม่กินแล้วก็ไปวิ่งเล่นตามภาพเลยค่ะ
โอ้ย